สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้าแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ปรากฏการณ์อภิวัฒน์สยาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกับปรากฏการณ์ทางการเมืองการปกครองของไทยที่ มีการบัญญัติเอาไว้ว่าเป็นอภิวัฒน์สยามนะครับ ไม่ใช่ความเข้าใจผิดหรอกครับ อภิวัฒน์ แปลว่าความเจริญ ซึ่งความเจริญที่ กล่าวเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องของการก่อกำเนิดก่อร่างสร้างรูปของรัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรฉบับแรก ในประวัติศาสตร์กฎหมาย ของประเทศไทย และก็รวมไปถึงระบอบการเมืองการปกครองรูปแบบใหม่ที่กำหนดขึ้นไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับแรกนี้ด้วย ต้องเรียกว่านี่คือปฐมบทแห่งชีวิตรัฐแบบใหม่ในระบอบการเมืองที่อุบัติขึ้นโดยผลของ ธรรมนูญการปกครองชั่วคราว จนกระทั่งกลายเป็นบทบัญญัติกฎหมายหรือว่าบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนั่นเอง หรือว่าปรากฏการณ์ที่ว่านี้ เป็นเพียงแค่มายาคติ สี่ประการในสังคมไทยเท่านั้น คือเป็นการชิงสุกก่อนหาม เป็นการปฏิวัติของนักเรียนนอกจำนวนน้อยนิด เป็นการกระหายอำนาจ และยึดอำนาจไว้กับกลุ่มคณะราษฎรเพียงลำพัง ทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและสุดท้ายเป็นเพียงการรัฐประหารซึ่งไม่ใช่การปฏิวัติอย่างแท้จริง แต่เอาละครับจะอย่างไรก็ตามเนี่ย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาเป็นเวลานาน เก้าสิบสอง ปี รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามความประสงค์ของกลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่ง ที่พยายามจะสร้างกติกาในห้วงเวลาที่ฝ่ายตนเนี่ยมีอำนาจ เพื่อชิงความได้เปรียบโดยหาได้ยึดติดกับผลประโยชน์ของประชาชนแต่อย่างใดไม่ แต่มีสิ่งที่น่าสนใจในอภิวัฒน์สยามคือเรื่องความคิดเห็นของหลวงประดิษฐ์มนูธรรมปรีดีพนมยงค์หนึ่งในยอดพีระมิดคณะราษฎรที่ถูกบันทึกเอาไว้ว่า สวะสังคม คือเศษโสมมซึ่งสังคมเก่าได้โยนทิ้งไป แต่ตกค้างอยู่ในสังคมใหม่ นักทฤษฎีสังคมฝ่ายขวาและฝ่ายซ้ายมีทัศนะตรงกันที่ถือว่าสวะสังคมเป็นวรรณะอันตราย ต่างฝ่ายจึงต่างไม่คบเข้าร่วมในกระบวนการ เพราะว่าสวะสังคมนั้นเห็นแก่ตัวเป็นสำคัญซึ่งแสดงออกด้วยอาการอวดดีแล้วยกตัวเองว่าวิเศษกว่าคนอื่น สิ่งตกค้างของระบบเก่าชนิดนี้มีทัศนะที่ผิดไปจากกฎธรรมชาติและกฎแห่งอนิจจัง ดึงสังคมให้ถอยหลังเข้าคลองยิ่งกว่าพวกถอยหลังเข้าคลองที่จำเป็นต้องไปตามสภาวะของเขา แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการดึงให้สังคมถอยหลังไปก็เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเพราะในที่สุดแล้วกฎแห่งอนิจจัง ต้องเป็นที่ประจักษ์ นี่แหละครับ แน่นอนว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยนาทีพลิกแผ่นดินสยามเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นนาทีที่คณะราษฎรหรือว่าคณะราษฎร ได้เข้าทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยรัฐบาลที่พระมหากษัตริย์อยู่เหนือกฎหมายหรือที่เรียกกันว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นการปกครองโดยรัฐบาลที่องค์พระมหากษัตริย์ดำรงสถานะภายใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินหรือรัฐธรรมนูญ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นวันซึ่งล้นเกล้า รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พร้อมกับทรงพระอักษรกำกับต่อท้าย ชื่อพระราชบัญญัตินั้นว่าชั่วคราว นี่จึงเป็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของอภิวัฒน์สยามที่ต่อเนื่องกันมาจากวันเปลี่ยนแปลงการปกครองวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะราษฎร ได้ อ่านจารึก ประกาศคณะราษฎร บนถ้อยคำที่จารึกบนหมุดคณะราษฎรไว้ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า พระราชวังดุสิต โดยมีถ้อยคำว่าประเทศนี้เป็นของราษฎร ถ้อยคำนี้แหละครับจารึกบนหมุดคณะราษฎรที่ระลึกถึงจุดอ่านประกาศคณะราษฎรฉบับแรก การอภิวัตที่นักการเมืองเสียชาติเกิด การอภิวัตที่นักเลือกตั้งชังชาติ การอภิวัตที่นักการเมืองแย่ๆที่นักการเมืองหิวแสงเอามาหากินเพื่อตนเองครอบครัวและพวกพ้อง นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงที่เรามองเห็นณทุกวันนี้